กันช่วยกันถือ อันนี้เป็นภาชนะพลาสติกทรงทึบสี่เหลี่ยมนะครับอ่ะ หน้าไม่ให้ไม่ขึ้นกล้องนะไอ้หนูมาดีกว่านะ อ่ะหนุ่มน้อยมาทางนี้ลูก ไปไหนแล้ว อ้าวหนุ่มน้อยมานี่ลูกมา มานี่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  มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ ช่วยพระอาจารย์ถือนิดนึงนะ ถือมาข้างหน้าลูกมาข้างหน้า อ้าว เอาโคเลโคเลที่โคเล ตัด ใจเย็นๆสิใจเย็น จับเข้าไปแล้วอาจารย์กำไว้ก่อนนะกำไว้ก่อนนะ อาจารย์จะบอกใครนะ กำไว้ก่อนกำไว้ก่อน จับและกำไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวผมจับไปกำไว้ก่อนนะครับ อะไรนะอะไรนะ อะไรนะเอาสีอะไรนะเดี๋ยวดูก่อน โอเคมา
กำไว้ก่อนกำไว้ก่อน
เอาสีอะไรครับ สีอะไรนะ
ช้ำ
ชมพูเหรอ
เมื่อกี้บอกช้ำเขียวเลย
ช้ำเขียว
ช้ำเขียว
มา
อาจารย์โคเลโคเลหนึ่งกัน กำไว้ก่อนนะอาจารย์กำไว้ก่อนซ่อนไว้ซ่อนไว้ซ่อนไว้ ตุ๋ยกำไว้ก่อนกำไว้ก่อนกำไว้ก่อน พี่ตุ๋ยก็มาสีเขียวบอกสีส้มนะ อาจารย์คนเยอะๆนะฮะคนเยอะๆ อ๋อ เรียบร้อยแล้วอ้าว หนึ่ง สอง สาม อะไร
น้องจ๋า ใจเย็นๆลูก
เดี๋ยวตรงโน้นน่ะได้สีน้ำเงินแล้วทำไมมันอะไร ไม่รอ
ชัดเจนมาก
อ้าวเชิญทุกท่านนะเข้าประจำสีเข้าประจำ
อ่าได้เลยครับ
เอาเจ้าหน้าที่เอา เก็บลูกปิงปองลูกเก็บลูกปิงปอง นะเก็บลูกปิงปองคืนนะครับ มา อ้าวทีนี้ ขั้นแรกให้สมาชิกใหม่นั่นเรามี ติดบัตรนะครับแล้วก็ รับน้องใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ อะไรอ่ะน่ารักอ่ะยังไม่จบอีกเหรอ พระอาจารย์รู้แล้ว อ้าวทั้งหมดจัดแถวก่อนจัดแถว ทีนี้จัดแถวให้เรียบร้อยจัดแถวให้เรียบร้อยเดี๋ยวพระอาจารย์จะ ปรับแถวใหม่แล้ว เร็วนะครับไวนิดนึง อ้าวทั้งหมดแถวตรง เชิญสวมบัตรได้เลยนะฮะสวมบัตรสวมบัตรสวมบัตร สวมบัตรนะครับ